สวัสดีครับ เพื่อนช่าง ที่สนใจในวงจร switching ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ ผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็วิธี ไล่วงจรนะครับของ switching ว่าทำงานยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเอาวงจรของทีวีนะครับ เป็นของ แอล จี นะครับ มาอธิบายนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะดูตั้งแต่ที่ไฟมันเข้ามาเลยนะครับ เอ ซี in นะครับ คือตรงนี้นะครับ ไฟเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะผ่าน สวิตช์ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ที่อยู่หน้าเครื่องนะครับ พอเราผ่าน เราเปิดสวิตช์ผ่านมานะครับ ก็จะมีชุดฟิลเตอร์ หรือว่าชุดกรองความถี่อะไรพวกนี้นะครับ ของ และก็ ตัวนี้เป็นตัว ป้องกันเวลาฟ้าลงฟ้าอะไรตัวนี้จะทำงานนะครับ จะทำให้ให้ตัวนี้จะเป็นตัวลัดวงจรให้แล้วก็ป้องกันอีกทีหนึ่ง ป้องกันอุปกรณ์ภายในเสียนะครับ ก็จะผ่านชุดฟิลเตอร์นะครับ พวก L พวก C พวกนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ วงจรก็จะ ไฟ ไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี นะ ก็จะวิ่งวิ่งผ่านมา ที่ ชุด Rectify นะครับ เราเรียกชุด Rectify ก็คือถ้าไฟวิ่งมาทางนี้นะครับ ชุด Rectify ตัวนี้นะครับ เป็น ต่อแบบบิดนะครับ เป็น เป็น เป็นตัวกรองไฟ D เอ ซี เป็น ดี ซี ทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ซึ่ง ไฟก็จะออกมา ผ่านตัวเก็บประจุ ไว้ที่ สามร้อยโวลต์ เราเรียกว่าไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ ซี แปดศูนย์สาม ตัวนี้นะครับ ก็จะกรองเก็บไฟไว้ สามร้อย โวลต์นะครับ เพื่อที่จะไป ทำให้ switching ไปเป็นตัวไฟสตาร์ทให้ switching เอ่อ ไม่ใช่โทษทีครับ เป็น เป็นไฟไปจ่อไว้ที่ เอ่อ ขา C ของ ของทรานซิสเตอร์ หรือว่า ไอ ซี switching อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมัน มันก็จะถ้าเราดูไฟ ไฟตรงนี้เป็นไฟบวกของ ดี ซี แล้วนะครับ ก็จะผ่านหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้หม้อแปลง <coughs> เป็นหม้อแปลง switching นะครับ ผ่านมาทางนี้นะครับ ดูตาม ที่ผมไล่มานะครับ เอ่อ มันก็จะผ่าน ฟิวส์ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ ฟิวส์เป็นตัว protect อีกทีนึง ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา ฟิวส์ตัวนี้อาจจะขาด ก็ได้ แล้วไฟก็จะมาเข้ามาที่ขา D นะครับ ซึ่งข้างใน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ทรานเป็น power transistor ที่อยู่อยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ เป็นเป็น ไอ ซี ที่สำเร็จรูปมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ฉะนั้น พอไฟถ้าเรามาวัดไฟดูว่าไฟ สามร้อย โวลต์มีไหม เราอาจจะมาดักวัดไฟที่นี่ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไฟมาไม่ไม่มาที่นี่ก็ แต่ไปวัดที่ C มีนะครับ แล้วฟิวเราก็ต้องมาเช็คฟิวตัวนี้นะครับอ่าเป็นเป็น อ่า ที่อยู่ในวงจรนะทีนี้ถ้าของจริงเราก็ต้องไล่ดูอีกทีนะแต่นี่คือคือลักษณะไล่วงจรนะครับ ก็วัดดู ถ้าไฟมาถึง ไม่มาถึงนี่ก็แสดงว่าฟิวขาดนะครับ ไม่ถึงขา D นี่ก็ฟิวขาดนะครับ ทีนี้ไฟ สามร้อย โวลต์เรามีแล้วนะครับ แล้วมันจะทำงานองค์ประกอบที่จะทำงานได้อย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีไฟชุดหนึ่งเราเรียกว่าไฟสตาร์ทนะครับ ให้วงจรทำงานนะครับ ถ้าเรา ย้อนกลับมาดูตรง ไฟ เอ ซี ที่มันเข้ามานะครับ ที่เราไล่มาตรงนี้มันจะมี ไฟ เอ ซี เข้าผ่าน bridge ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ ที่ออก สามร้อย โวลต์มานี้ แต่มันจะมีไฟ เอ ซี ชุดหนึ่งที่มาทางด้านนี้นะครับ มาผ่านไดโอด ดี แปดหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะผ่าน R นะครับ สองตัวครับต่ออนุกรมกันนะครับ ค่าก็ สี่สิบเจ็ด เค นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น มันก็จะแปลงเป็นไฟ ดี ซี ชุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไปให้ไปสตาร์ทให้กับ ไอ ซี ของ เอ่อ ไอ ซี แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าเราไล่ดูมาก็จะมาด้านนี้นะครับ มาที่เข้าที่ V in ขา สี่ นะครับ ส่วนรายละเอียดอของเบอร์ ไอ ซี ว่ามัน มีหน้าตายังไงอะไรยังไงก็ต้องไปดูใน Data Sheet อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เอาคร่าวๆนะครับ ก็เข้าที่ V in นะครับจ่อไว้เลยนะครับ ซึ่งไฟตรงนี้จะต้องมีนะครับ ไม่งั้น ไอ ซี switching ก็จะไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ พอเราได้ไฟสอง สอง สองอย่างแล้วนะครับ ทีนี้ องค์ประกอบของไฟ อีกตัวหนึ่งคืออุปกรณ์หมายถึงว่าอุปกรณ์ต้องสมบูรณ์นะครับ ก็คือ ไฟของ Opto นะครับ ถ้าเราดูนะครับ มันก็จะมีชุดของ Opto ที่จะ protect ก็คือไฟไฟตัวนี้นะครับ นะ คือเราเราไล่ไล่ดูมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นชุดเหมือนคล้ายๆไฟ feedback feedback อะไรสักอย่างครับ ต้อง เอ่อมันก็จะมาอุปกรณ์คือต้องคือไม่คือไม่เสียพูดง่ายๆคือไม่เสียนะครับ ผ่านฟิวส์ตัวนี้ฟิวส์ก็ต้องดี แล้วก็ไดโอดของ D D แปดสี่ห้า ก็ต้องดีนะครับ แล้วก็ ต่อลงมาถ้าเราไล่ลงมามันจะดูที่ ชุดของ Opto นะครับในเราเรียก Opto นะครับ อ พอด้านฝั่ง ฝั่งด้านเขาเรียกด้านนี้ด้าน primary นะครับของ ของหม้อแปลง switching เนี่ยทั้ง ไฟสามร้อยโวลต์เนี่ย องค์ประกอบตรงนี้ ดีแล้วทีนี้ ในในตัวของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นมีวงจร เขาเรียกวงจร oscillator ของมัน คือจะเป็นกำเนิดความถี่ switching ขึ้นมาให้ในตัวนะครับ ถ้า ไอ ซี ไม่เสียนะครับ ไอ ซี ตัวเนี้ย แล้วก็ ไอ ซี ทำงานปุ๊บ ก็จะกำเนิดความถี่ขึ้นให้ แล้วก็ สวิตช์เขาเรียกสวิตช์เป็นไฟเป็นจังหวะนะครับ การทำงานของ เอ่อคือตัดต่อตัดต่อด้วยด้วยด้วยความถี่ของของตัวของมันเองนะครับ Self Oscillator นะครับ ก็คือความถี่ของของตัว ไอ ซี เอง ทีเนี้ย พอมันทำงานปุ๊บ มันก็จะ เกิดการเหนี่ยวนำนะครับ เกิดการเหนี่ยวนำของของไฟ เอ ซี เกิดเป็นไฟ เอ ซี ขึ้นมาครับ ซึ่ง ในหม้อแปลงของ switching เนี่ยครับ ก็จะมีขดลวดเนี่ยนี่คือขดลวดนะครับ ด้านนี้เราเรียก primary หรือว่าด้านปฐมภูมิอะไรนะครับ ด้านนี้คือด้าน secondary นะครับ หรือด้านทุติยภูมิ ถ้าถ้าถ้าเป็น ที่เรียกเรียกกันนะครับ แต่โดยมากก็จะเรียกทับศัพท์กันนะครับ ไฟในด้านนี้ก็จะแยกเป็นแต่ละขดนะขดลวดนี่นี่ชุดนี้ชุดนี้นะครับ ชุดนี้แบ่งเป็นหลายชุดเลยนะครับ เพื่อไปจ่ายให้วงจรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นวงจรของทีวีก็เลยมีหลายหลายชุดนะครับ มีไฟหลายชุด ซึ่ง เราก็จะดูไฟหลักๆ อันดับแรกก็คือเราเรียกว่าไฟ B บวกนะครับ ตัวเนี้ย B บวก ไฟ B บวกเนี้ยจะเป็น ไฟที่ไปจ่ายให้กับภาคฮอนะครับ ถ้าเป็นทีวีก็จะเป็นภาคฮอ ฮอ ฮอเอานะครับฮอ output นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ เพิ่มมานะครับ ที่เป็น หลักๆก็คืออุปกรณ์ที่จะต้องเป็น rectify ให้ก็คือไดโอดนะครับ ตัวนี้นะครับ ไดโอด D อย่างรุ่นนี้ก็ใช้ D สอง ดี แปดสองหก นะครับ ตัวนี้ แต่ทีนี้ก่อนที่จะมา D ก็จะมีฟิวส์ตรงนี้นะครับ ฟิวส์ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่ง switching ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่า ไฟบวก B ไม่มีนะครับ เราไปวัด ออย่างถ้าช่างทั่วไปก็จะไปวัดที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ Hall นะครับ แต่ถ้าเราวัดแล้วมันไม่มีไฟนะครับ เราต้องไล่ย้อนมาตรงนี้ด้วยว่ามันมีมีมีไฟ ออกหรือว่าไดโอดเสียหรือเปล่า หรือว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่านะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่คือไฟบวก B นะครับ ถ้าไล่ไปก็จะมันก็จะไป อย่างรุ่นนี้ก็ใช้ ได้หนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์นะครับ ก็จะผ่าน C แปดสามห้า นะครับ ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือไฟบวก B นะครับ ไฟหรือว่าไฟ B บวกตัวทีครับ B บวกนะครับ อืม ก็จะเวลามันทำงานก็จะครบดูมันที่กาวก็ตรงนี้นะครับ คือขาพินที่ สิบสามนี่ครับ สิบสาม สิบสี่ ชุดนี้นะครับ อ่า แล้วส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่ขาพินเก้านี่ครับ ก็จะเป็นไฟออกมาไปจ่าย ไฟชุดนี้นะครับ จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่จะไปจ่ายให้กับวงจรของทีวีนะครับ เป็นไฟตรงนี้ก็จะมี สี่ แปด สาม หนึ่ง นะครับ ชุดนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้ ต้องดูว่ากี่โวลต์นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ S ตัวนะครับ อืม เอส วี ซี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟ ชุดนี้น่าจะ สิบหก โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้อง ต้องไล่ดูอีกทีนะครับ อ่า และอีกชุดหนึ่งก็นี่ก็คือ สิบจุดห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นก็จะมีหลักการก็เหมือนกันเลยครับ ก็คือมีไดโอด มีฟิวส์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดักไว้เลยนะครับ ถ้า ถ้าฟิวส์ขาด ถ้าไฟไม่มา โดย โดย โดยเฉพาะถ้าวิชวิ่งช็อต โหลด โหลดช็อตเนี่ยนะครับ ตัวนี้พวกนี้ก็จะขาดฟิวส์พวกนี้นะครับ ต้อง ต้องเช็คนะครับ ช่าง เพื่อนช่างต้องเช็คครับ อ่า ตัวนี้มี ตัวนี้จะเป็น สิบจุดห้า โวลต์นะครับ เห็นไหม สิบห้า โวลต์ก็ไปจ่ายในวงจรแล้วก็ regulate ทั้งหลายนะครับ ก็แปลงออกเป็น สาม โวลต์มั่ง ห้า โวลต์มั่งครับ นะ เป็นไฟด้าน เอ่อ secondary ของ ของ switching นะครับ นะ แล้วก็จะมี เอ่อ ไฟชุดที่ อ่า ตัวนี้เป็น สิบ โวลต์แล้วนะ เอ่อ เป็นไฟที่ไปจ่ายให้กับ มันเป็นวงจร เอ่อ จ่ายเสียงก็มีนะครับ จ่ายให้ภาคเสียงก็มี แล้วก็จ่ายให้พวกไมโครนะครับ เป็น ซี พี ยู ของ ของ ของเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ แต่ที่เบื้องต้นที่เราจะดูกันจริงๆว่ามันทำงานไม่ทำงานก็คือด้านด้าน primary นะครับต้องต้องได้ก่อน แล้วก็ส่วนด้านที่ ถ้าดูง่ายๆว่ามันทำหรือไม่ทำเนี่ยเรามาดูที่หลักของของ ไอ ซี เอ่อ capacitor ตัว สามร้อยเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าไฟมันค้างนะครับ พอเราเสียบปลั๊กไปปุ๊บแล้วไฟมันมันมันค้างอ่ะ คือเราเอามิเตอร์วัดตรงนี้เลยวัดคอมเลยนะครับ แล้วได้ สามร้อย โวลต์อย่างเนี้ยแสดงว่าด้านเอ่อด้านในของ secondary นะครับ ด้านเอ่อของหม้อแปลงด้าน secondary ของหม้อแปลงไอ้ switching เนี่ยต้องมีโหลดช็อตอยู่นะครับ อาจจะเป็นขดใดคนหนึ่งมีปัญหาอยู่นะครับ เราต้องมาไล่วัดอุปกรณ์ด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้โอห์มใช้อะไรเช็คพวกไดโอดพวกฟิวส์พวกอะไรพวกเนี้ยครับ คือถ้าถ้าตัวนี้มันไม่มีไฟค้างเนี่ย เราก็คือคือแต่มันไม่ทำงาน ก็ค่อยไล่มาดูว่าด้าน opto มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนั้นก็ต้องไปคุยกันอีกทีนะครับว่า opto เรา opto นะครับ คือตัวนี้นะ มันเสียหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ จะเลื่อนให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ opto ก็คือมันจะมีด้านฝั่งทางนี้อาจจะเป็นที่ไดโอดข้างในมันนะครับ เสียเราก็อาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้อีกทีหนึ่งนะครับ คือมันไม่มีไฟที่ส่ง feedback กลับมาหา ไอ ซี ของ ไอ ซี switching เนี่ยนะครับ ก็เลยมันไม่ทำงานนะครับ ก็จะเป็นหลักการอย่างนั้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ พอที่จะแนะนำให้แก้ไขเบื้องต้นให้กับเพื่อนช่างหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ